ช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามข่าวสารในรอบวันกันกับในช่วงของข่าวดี NBT ขอบอกค่ะ เริ่มต้นกันที่โรงพยาบาลบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการก่อสร้างตึกอุบัติเหตุและมอบชุดเครื่องนอนสำหรับการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามจำนวน 100 ชุดด้วยกันค่ะพร้อมกับน้ำดื่มโดยมีนายสิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เป็นด่านหน้าให้ข้ามผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
จากนั้นนะคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ได้นำคาราวานความห่วงใยไปมอบชุดเครื่องนอนผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน 200 ชุดให้กับทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรพร้อมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลสนามที่โรงพยาบาลบึงนารางจังหวัดพิจิตรซึ่งจะแล้วเสร็จ และสามารถรับผู้ป่วยได้อีกประมาณ 38 เตียงในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ทางด้านของนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้รายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่ในพื้นที่รวมทั้งดำเนินการก่อสร้างโรงพยาบาลสนามของทุกอำเภอรวมทั้งหมด 678 เตียงขณะนี้เริ่มทยอยเปิดให้บริการและจะเปิดให้บริการได้ครบทั้งหมดภายในวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นี้ค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีนะคะกิจกรรมดีๆกับกองพันทหารสื่อสารที่ 35 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีก็ได้มีการนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจเข้าร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการกองทัพบกบริจาคโลหิตจิตอาสาเพื่อชาติเพื่อส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยตามมาตรการคุมเข้มการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กับสภากาชาดไทยค่ะสำหรับเอาไว้ใช้เป็นโลหิตสำรองนะคะให้กับโรงพยาบาลต่างๆซึ่งก็อยู่ในภาวะขาดแคลนโลหิตตลอดจนเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564 โดยมีโลหิตที่รวมได้ในครั้งนี้ก็คือ 5,600 ซีซีค่ะ
เราไปต่อกันที่วัด หนองทองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะนางกนกพรพันเทวีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยกิ่งกาชาดอำเภอและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดร่วมกันประกอบอาหารเลี้ยงบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจนผู้ป่วยโควิด -19 ที่โรงพยาบาลสนามภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาลัยเขตสุโขทัยและโรงพยาบาลสนามไพลินสุโขทัยจำนวน 350 กล่องซึ่งทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยจะประกอบอาหารเลี้ยงบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนามทั้งสองแห่งจนกว่าจะถึงวันจันทร์นี้ค่ะ
ไปปิดท้ายกันกับจังหวัดพิษณุโลกนะคะจังหวัดพิษณุโลกนั้นก็ ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลก นายลือชัยชูนาคาศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นประธานในการประชุม งานเร่งด่วนและนโยบายสำคัญของจังหวัดพิษณุโลก โดยมีวาระเร่งด่วนในการเสนอนโยบายสำคัญนั่นก็คือการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนในจังหวัดพิษณุโลก ได้ดำเนินการจัดในรูปแบบของการเรียนการสอนแบบ on air on demand ออนไลน์และ on hand นะคะ จะทำแบบนี้ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ค่ะ ในที่ประชุมก็ได้หารือแนวทางเกี่ยวกับการปรับการเรียนการสอนของแต่ละเขตพื้นที่ หลังจากที่ศบคนั้นได้ยกระดับจังหวัดพิษณุโลกเป็น1ใน 25 จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสีส้มนะคะ หากสถานการณ์การแพร่ระบาดในจังหวัดยังไม่ดีขึ้น จะนำเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิษณุโลก เพื่อพิจารณาในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนการสอนต่อไปค่ะ
และนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจในรอบวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม 2564 ค่ะ